เรื่องน่าเบื่อของคนใช้สินเชื่อทั้งหลาย
ดอกเบี้ยแพงมากเลยครับ
เอาอันนั้นมาโปะอันนี้
พอเข้าปีที่สี่ดอกเบี้ยก็แพงขึ้นเลยอะ
งานยุ่งจนลืมรีไฟแนนซ์
ผ่อนดีแล้วได้อะไร
ก็ไม่เสียเครดิต
ก็เสียดอกเบี้ยไง แบบไม่มีลดเลย
แต่เห็นคนผ่อนไม่ดีเขาก็ได้รับการช่วยเหลือตลอดเลย
คนผ่อนดีไม่มีใครเห็นค่า ย้ายแบงก์มาอยู่กับ ทีทีบี ผ่อนดีมีรางวัลให้ ย้ายมารีไฟแนนซ์บ้านกับ ทีทีบี ดอกเบี้ยพิเศษเรทเดียวตลอดสัญญา ปีที่ สี่ ไม่มีกระโดด ไม่ต้องเหนื่อยรีไฟแนนซ์ทุก สาม ปี รีไฟแนนซ์รถหนีดอกเบี้ยสูงมารับดอกเบี้ยต่ำ ผ่อนดีมีเงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ รีไฟแนนซ์หนี้สินเชื่อส่วนบุคคล ลดดอกเบี้ยทุกปี ผ่อนตามแผน ปิดหนี้ได้ใน สาม ปี ผ่อนดีมีรางวัล ไม่ใช่เฉพาะลูกค้าใหม่ที่จะย้ายมา ทีทีบี เท่านั้นนะครับ ลูกค้าเก่า ทีทีบี ก็ได้รางวัลเช่นกัน สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ ทีทีบี นะครับ